เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับกราบขอบคุณเจ้าภาพ ท่านกำนันยศศักดิ์ทองสุขหรือว่าท่านกำนันเพชรนะครับเป็นเจ้าภาพริเกศรรามในคืนวันนี้เป็นงานวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของท่าน เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไร และเรื่องที่แสดงคืนนี้ก็เป็นความประสงค์ของท่านเจ้าภาพและติดตามไปด้วยศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงาน น้องเจนจิราน้ำเพชร ฟังการแสดงจากทีมงานพิพาทรับร้อง ของคุณสมานบุญจันทร์ บรรเลงพิพาทเอกโดยคุณมนตรีตำรวจเหล็กนะครับพี่น้อง
พระโอรส เทวิน โอรสของพินเทวา เป็นลูกฝ่ายหลวง เหมือนดวงชะตา ได้เกิดมา เหมาะเหม่ง พระบิดา เห็นชอบ ที่จะมอบ บัลลังก์ แต่เทวัน คอยกั้นกลางเหมือนหา ทาง อวดเก่ง แต่เรานั้นคง มีโอกาส เป็นทายาท ตัวเก่ง